เกิดเป็นผู้หญิงแท้จริงนั้นแสนจะลำ
แคมเปญใหม่ค่ะผู้จัดการ
ขอบใจจ้ะ
เพียวคะเพียว เราไปดูตรงนั้นกันหน่อยไหมคะ
อยู่ทำไมอะอิน ไปเถอะนะ
มาเพียวเพียว เราคบกันมาตั้งนานแล้วนะคะ อินก็จบโทแล้วด้วย เพียวน่าจะวางแผนอนาคตของเราได้แล้วนะคะ ฝากแป๊บนึงนะ
จ้ะ น้องดา
พี่เพรียว มาได้ไงคะเนี่ย ไหนว่ามีประชุมกับลูกค้าไงคะ
เรากำลังมาเลือกชุดแต่งงานในงานแต่งงานของเรานะคะ
จริงเหรอคะพี่เพรียว
คือ พี่ก็เพิ่งรู้อะจ้ะ
เพรียว ทำไมเพรียวพูดอย่างนี้ล่ะคะ เราเป็นแฟนกันมาตั้ง2 ปีแล้วใครๆเขาก็รู้
จริงเหรอจ๊ะ ฉันอยู่กินกับพี่เพรียวอยู่นะจ๊ะ พี่เขาส่งเสียเลี้ยงดูฉันทุกเดือนด้วยล่ะ ไม่อยากก็มีใครรู้
คือ นี่อินทำอะไรเนี่ยอินใจเย็นสิอิน อินนี่อายเขาบ้างสิอิน อิน อิน ตั้งสติหน่อยได้ไหมอินพูดกันดีๆก็ได้ทำไมต้องใช้อารมณ์ด้วยอ่ะ
เพรียว อินไม่ใช่ก้อนอิฐก้อนปูนนะเธอจะไม่รู้สึกรู้สาอะไรเลยอ่ะ เพรียวเลือกมาเดี๋ยวนี้ ว่าจะเลือกอินหรือเลือกอีนั่น
ดาเขาเป็นเพื่อนร่วมงานของผม แล้วความใกล้ชิดกันเนี่ยมันก็ทำให้ผมเผลอตัวไปบ้าง เขาไม่ได้ผิดอะไรนะอิน อินให้เวลาผมหาทางออกบ้างได้ไหมอ่ะ
เลิกกับมันนั่นแหละคือทางออกที่ดีที่สุด
อิน ให้เวลาผมคิดบ้างได้ไหมเรื่องนี้มันอาจจะตัดสินใจง่ายสำหรับคุณนะแต่มันไม่ง่ายเลยสำหรับผมอะ
ไม่ง่ายหรอก เราเลิกกัน ทีนี้ง่ายขึ้นไหม ไปตายแล้วไป
อิน
เป็นยังไงบ้างเตรียมของไปถึงไหนแล้ว เรียบร้อยนะแล้วก็เดี๋ยวพี่ฝากดูข้างในนิดนึงนะเพราะว่าเดี๋ยวจะมีแขก เขาจะเข้าไปข้างในนะจ๊ะ อืม
เต็มจ๋า
อ่า
ขอเวลาสักครู่สิจ๊ะ
งั้นแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่มา เพียวคะ เพียวกลับไปก่อนนะคะ วันนี้มีแขก VIP มาพักเต็มต้องเตรียมการต้อนรับนะคะ
เต็มก็ทำงานของเต็มไปสิจ๊ะ ผมไม่รบกวนเวลาคุณหรอกนะ ผมแค่อยาก เข้าไปนอนเล่นในห้องพักคุณเฉยๆเท่านั้นเอง นะ
คือ <laughs> นี่ เพื่อนเต็มเพิ่งออกเวรนอนอยู่ในห้องนะคะ เพียวกลับไปก่อนนะ
ไม่เอาอะเต็มก็ให้เขาไปอยู่ที่อื่นก่อนก็ได้ดิ
อืม
นะ นะ
กลับไปก่อนนะคะคนดีเสร็จงานแล้วเดี๋ยวเต็มโทรหา
ก็ได้
ขอบคุณค่ะ
เต็ม อีกทีให้ชื่นใจไหม
เดียวอะ ไปแล้วค่ะ
เออ ฉันก็เบื่อว่ะ ไม่ได้ทำอะไรอ่ะ เฮ้ยแค่นี้กันนะเว้ย คุณครับ
อ้าว สวัสดีค่ะ ไม่ได้เจอกันตั้งนาน
สวัสดีครับ คุณจำผมได้ด้วยเหรอครับ ผมดีใจจังเลยนะครับที่คุณจำผมได้อ่ะ ผม เพรียวครับ
รำพาค่ะ
<laughs> ทำไมชื่อโบราณนักวะ นี่คุณเป็น แอร์โฮสเตสเหรอครับเนี่ย อ๋อใช่ละ เมื่อครั้งที่แล้วคุณบอกผมว่าคุณทำภารกิจของนางฟ้า แค่นี้ผมก็นึกไม่ออกนะครับเนี่ย เรื่องง่ายๆแค่นี้เอง <laughs>
ใช่ค่ะ ฉันเป็นนางฟ้า
ถ้าคุณไม่เหนื่อยจนเกินไปเนี่ย เราไปทานข้าวกันดีไหมครับ จะได้ถือโอกาสเลี้ยงฉลองที่เรา ได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งด้วย
วันนี้คงยังไม่สะดวกหรอกค่ะ แต่ ครั้งหน้า เราคงจะได้เจอกันบ่อยขึ้น แล้วก็ไม่แน่นะคะ คุณอาจจะเสียใจที่ได้เจอฉันก็ได้
เสียใจที่ได้เจอผู้หญิงสวยๆอย่างคุณน่ะเหรอครับ เป็นไปไม่ได้เลยครับ
เราเจอกันค่ะ
เอาคุณครับ คุณ ฟ้างาม สวัสดีครับคุณฟ้างาม อ๋อครับครับไม่ติดอะไรหรอครับ ได้ครับ ผมจะเข้าไปเดี๋ยวนี้เลยครับ ครับสวัสดีครับ
ขอโทษที่ต้องให้รอนาน พี่มีคนอยากจะฝากทำงานในฝ่ายของเพรียว ยังไงก็ช่วยพิจารณาด้วยกันแล้วกัน
ยินดีเลยครับ สวัสดีครับคุณน้ำ
สวัสดีค่ะ คุณเพรียว
ว้าว สวยอะไรอย่างนี้วันนี้
มาแล้วครับผมพาแฟนน้องดาวมาแล้วครับ นี่นะครับ